มาอัพแล้วยังนะ อ่าเดี๋ยวผมจะสอนให้นะ
แค่เป็นวิทยากรนะครับ การอบรม สำรานได้หรือยังครับ
ฮะ
ได้หรือยังครับ
ยังไม่ทำอะไร รอเขาอยู่เนี่ย
แต่มีวิดีโออยู่เนาะมีวิดีโออยู่เนาะของผมยังไม่มีวิดีโอเลย พี่นางได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะซุปตาค่ะ สวยนะคะ
ผมยังไม่ได้
ขอขอให้โชคดีนะคะคุณเติ้ล
ค่ะว่าที่เจ้าบ่าวโชคดีนะคะ
ครับ
อย่าเลื่อนไปนานนะคะ งานแต่งอะ
เรามีเรามี
ผมผมเลื่อนไม่มี
ค่ะ
สปาอยู่นะคะทำอะไรคิดดูดีๆ
กำหนดครับเลื่อนไม่มีกำหนด
ค่ะ
ก่อนนะคะ